สวัสดีค่ะ พบกันช่วงเย็นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ตอนนี้เวลา 6 นาฬิกา วันนี้ทีมช่างนงปิดจ๊อบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาทำให้ตามที่ป้าแสงต้องการหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ จะให้ดูที่ติดที่กันนกนะ มีคุณคนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาว่าไม่ต้องไปติดหรอก เดี๋ยวไอ้นกตัวเล็กๆมันก็จะมาทำรัง นี่เป็นสวนหน้าบ้านที่เขาเคลียร์ให้เมื่อเช้าค่ะ ตรงนี้ป้าแสงจะลงหญ้า มีพื้นที่ให้เดินเล่นหน่อย ไม่งั้นแมวมันจะมาขี้ใส่ ดู เขาปิดจ๊อบแล้วค่ะรั้วบ้านให้ดูนะคะ วิมานนี้สีชมพู <laughs> ตั้งชื่อให้เสร็จเรียบร้อยวิมานนี้สีชมพูให้ดูหน้าบ้านกัน มีบิ๊กมอล มีบิ๊กมอลก็341ของลูกชายคนเล็ก เขายังชอบเขาบอกขับมอเตอร์ไซค์รถไม่ติด ไม่ต้องเสียเวลาในการรถมีบิ๊กมอลของป้าแสงในบ้าน บ้านนี้สีชมพูวิมานนี้สีชมพู เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก ดูบ้าน เมื่อเช้าเข้าบ้าน เกือบเข้าบ้านตัวเองไม่ถูกจำไม่ได้ ขับรถเลย มาดูข้างนอกกันค่ะว่า สีเป็นไงบ้าง สีที่สีรั้วตัวรั้วนี่บ้านใบบ้าน เดี๋ยวให้รถมาก่อน นี่บ้านเพื่อนบ้านมีต้นสน นี่บ้านป้าแสง ช่างนงปิดจ๊อบละตรงนี้ป้าแสงจะลงต้นเบิร์ดมันมีเบิร์ดอยู่แล้วแต่ด้านโน้นยังคิดอยู่ว่ามันจะมีต้นชะพูใบชะพูรดน้ำมันก็ขึ้นแล้วค่ะชอบใบชะพูต้นมะม่วงหรือว่ารอบรั้วรอบขอบชิดในบ้านวิมานนี้สีชมพู <laughs> ไปดูรอบบ้านกันค่ะไปดูที่ป้าแสงตัดเขาเรียกไงติดที่ดักนกพิราบมันมาขี้ใส่หน้าบ้านไม่ใช่มันมาขี้ตรงเขาเรียกอะไรกันสาดตรงนี้ให้ดูข้างนี้ให้ดูด้านนี้ก่อนช่างเขาติดให้ตรงนี้มันเหลือตรงนี้เขาเลยติดให้มันเป็นซี่ๆเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมเอ่ยเนี่ยเป็นซี่ลวดดักคงไม่เห็นเนาะมันเป็นสีเงินเป็นสีเหล็กอะสีลวดอะมาดูด้านนี้สยบนกพิราบได้ แต่ว่านั้นน่าเสียดายจังเลยสีออกสวยๆนกเห็นปะนกเกาะเต็มเลย แต่บ้านป้าแสงไม่มีแล้วตรงนี้ ข้างบนจะไม่มีละ เลิกแล้วค่ะกำราบนกได้ อ๋อวันนี้มีจันเจ้าขาด้วยเดี๋ยวเห็น วันนี้มีจันเจ้าขาด้วยมองไม่เห็น เห็นนิดๆเห็นไหมคะเห็นนิดๆนี่ วันนี้แรม11ค่ำ10ค่ำ11ค่ำไม่ใช่แรมข้างขึ้น ขึ้น11ค่ำขึ้น11ค่ำพระจันทร์กลมครึ่งซีกเลย เห็นไหมคะนกพิราบไปเกาะบ้านโน้น เสียดายจังเลยก็ทาสีบ้านสวย ทาให้เรียบร้อยแล้วค่ะกำแพงบ้าน ตัวบ้าน ทำ ปิดจ๊อบวันนี้ช่างนงปิดจ๊อบแต่ต้องมาแก้งานตรงนี้นะพื้นข้างหน้ามันจะเป็น สี เป็นสีเป็นอะไรต้องมาทำความสะอาดให้ ตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ ต้องมาเจาะ สงสัยจะลืม มาเจาะตรงนี้ช่างนงคงจะลืมเจาะท่อระบายน้ำ ฝามันปิดตาย ตรงนี้สำคัญมากเลยฝาปิดตายไม่ได้เพราะป้าแสงต้องระบายน้ำตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดท่อมันตันใช่ไหม เดี๋ยวชมพูด้านหลัง ป้าแสงชอบสีชมพูได้ชมพู ชมพู สะใจ สีชมพูนี่มันไม่อมความร้อนนะเวลาแดดมันจะแบบ สะท้อนแสงอะ ไม่อมความร้อน เพิ่งจะรู้ ต่อเมื่อมาทาสีนี่เองสีชมพูนะ สีชมพูอ่ะโอโรสเนี่ย มันจะแบบสะท้อนแสงไม่อมเหมือนสีขาวนะ สีขาวมันจะดูดความร้อน มาดูด้านนี้ นกเต็มเลย นก นี่เห็นไหมคะด้านนี้ก็ติดวาง เส้นลวด ดักนก นกเล็กนกน้อยดักให้หมดเลยไม่กล้าเกาะเลย มันคงจะรู้เหมือนกันนะมันไม่ปลอดภัยแล้วนี่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะบ้านป้าแสงจะไม่เหมือนใครอะฮะ ตัวก็ไม่ตรงกำแพงก็ไม่ตรงนะเมื่อก่อนจะเป็นต้นกล้วยตรงนี้นะ ต้นมะม่วงอยู่ตรงนี้ มะม่วง กำแพงด้านหลัง ปิดจ๊อบละช่างนงปิดจ๊อบละ ข้างบนนี่ ดูก็ตาลายเหมือนกันนะสีโอรสบางครั้งก็เห็นเป็นสีขาวนี่ด้านนี้ ข้างๆทิศตะวัน ตก ก็เดินไปข้างหน้า มองด้วยตาเปล่ามันจะเห็นซี่ลวดเล็กๆนะคะดักนก นี่ไปเกาะบ้านโน้น <laughs> เห็นไหมคะ นก สองตัวนี้ปกติมันจะมาเกาะตรงนี้ที่บ้านป้าแสงข้างบนเนี่ยค่ะ พอมีไอ้เส้นลวด ดัก มันก็มาตรงนี้ มันก็รู้เหมือนกันนะมันไม่ปลอดภัยมันก็หลบไปอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวนี่นะขี้ละเลอะเทอะละ บ้านโน้นนะไม่ใช่บ้านป้าแสงป้าแสงติดแล้วมัน รู้ มันก็หลบไปอยู่บ้านอื่น ได้ให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง จากด้านนี้ มันสีมันสะท้อนแสงเหมือนกำแพงเป็นสีชมพูเพราะจริงๆเป็นสีโอรสเป็นสีนี้ใช่ไหมคะ สีนี้แต่ถ้ามาด้านนี้เห็นไหมสีชมพูมันสะท้อนแสงเหมือนชมพูทั้ง กำแพงบ้านแล้วก็ตัวบ้านด้วยมันสะท้อนแสงนะสีชมพูเนี่ยเพิ่งจะรู้ มันระบายความร้อนได้ในระดับหนึ่ง อันนี้ก็ให้รัศมีแขก็ทา <laughs> โต๊ะวาง โหตั้ง40 กว่าปีได้แล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่อยู่บ้านเคียวที่อุรุพงษ์อะ เอามาด้วยอะ ป้าแสงแต่งงานปี27ใช่ไหม แต่อยู่ก่อนหน้านั้นประมาณปี2 3-4 ปีอะ แล้วก็ประมาณ2 24 24กี่ปีแล้วล่ะ40 กว่าปี เป็นหวายนะเป็นชุดหวาย มันก็ปวกขึ้นแต่มันก็มี นิดเดียว เป็นหวายหวายนี่ทนนะ40 กว่าปีถ้าดูแลรักษาอย่างดีมันจะนั่นมากเลยทนทาน เป็นซุ้ม ดีนะแม่เขาทาสีชมพูให้ด้วยซุ้ม <laughs> สีโอ๊กมันก็ตัดกันดีเนาะ ถึง ตัวบ้านประตูบ้านแล้วก็ มีสาระเหมือนเดิมวันนี้มีสาระ แต่เนี่ยอิฐมอนบอมันเหลือใช่ไหมคะป้าแสงก็เลยเอามาปูตรงนี้ ก่อนที่จะลงหญ้า มันก็เป็นทางเดินได้เดินได้สะดวกขึ้น ไม่งั้นจะเดินตรงขอบรั้วเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่ค่อยปลอดภัยจะหกล้มเล่เลย ต้นแก้วนี่สงสัยเดสมาเล่ละเลยเอาต้นนี้มาแทน สุภโชคสุภโชคก็แตกยอดละ สุภโชคก็งามละ นี่สุภโชค ไอ้นี่เรียกต้นอะไรนะโมคคาลานีคู่บัลลังก์ ไปซื้อมาจากครูออยแกเพาะที่บอกว่าเป็นครูเกษตร อันนี้มีหญ้าหอมด้วยนะคะเนี่ยหอมด้วยกลิ่นหอม กลิ่นหอมมากอ้ายฟื้นแล้วนี่ งามแล้ว งามแล้วงามนะงามนะ คิดว่าจะจิบแล้วคิดจะสูญพันธุ์แล้วมันอยู่ใต้ร่มเหมือนกันกลิ่นหอมนี่หญ้าหอมนี่หอม อันนี้ต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ มีไผ่ มีต้นไผ่จีน เอามาเสียบตรงนี้มันก็ได้น้ำสาระตัวนี้ขึ้นแล้วนะ สาระตัวนี้มีชีวิตละ เห็นไหมคะ แตกยอดละ แตกยอดละต้นที่ป้าแสงเพาะ เนี่ย แตกยอดข้างล่างอีกละ อันนี้รากแก่นของสาระ <laughs> เห็นไหมคะ รากแก่นของสาระยังอยู่นะ วันนี้มีสาระนะ มีแก่นสาระด้วยนะคะ อันนี้ก็แยกออกมา โมคคารานีคู่บัลลังก์ ก็แตกหน่อ เอ๊ะ อันนี้ไม่แตกหน่อ แต่เป็นยอดอ่อนนะ ใบอ่อน จะรอดไหมเนี่ย แต่อันนี้แตกหน่อละ อันนี้ก็แตกหน่อละ สาระมีชีวิตละ อันนี้แก่นสาระ ทั้งแก่นทั้งราก เดี๋ยวมาดู อันนี้คือดาวเรือง ดอกดาวเรือง เดี๋ยวจะแยกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแยกให้โตกว่านี้ก่อน แล้วแยกใส่กระถาง ใส่กระถางสองใบนี้ ห้อยไว้ มันก็คงสวยน่าดูแหละ นกมันบ่นละ <laughs> นกมันบ่นแล้ว แย่งที่กันนะ มีการหวงด้วยนะ หวงที่กันนะ จิกกันด้วย ให้ชมบ้าน ช่างนงก็ปิดจ๊อบละ ทีมเขาปิดจ๊อบละ แต่ว่าพรุ่งนี้จะให้มาเก็บงานหน่อย เก็บสีที่มันเลอะอยู่ แล้วก็ฝาท่อระบายน้ำ วันนี้จบท้ายคลิปนี้ด้วยรากแก่นของสาระนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอภิรภานะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอภิรภา อภิรภา แก้วชัยยา ลูกชาวนา บ้านหนองบัวแก้ว หล่มเก่า เพชรบูรณ์ สวัสดีค่ะ